การตัดสินใจของรัฐบาลไทยในการยกเลิกบันทึกความเข้าใจระหว่างไทย กัมพูชา MOU ที่เกิดขึ้นในปี 2543 ถึง 2544 ได้เกิดความสงสัย และความกังขาให้กับประชาชน การที่รัฐบาลเลือกใช้ประชามติแทนกลไกของรัฐสภาได้เกิดความสงสัยว่ามีอะไรผิดพลาด หรือไม่ทำให้เกิดการต่อต้าน และความสงสัยในสังคม จึงเป็นความสำคัญที่ต้องเข้าใจเหตุผลและการทำงานของรัฐบาลในเรื่องนี้ นายอนุทิน ชาญวีรกูล ผู้นำรัฐบาลไทย ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการทำงานของรัฐบาลต้องมีขั้นตอน และการศึกษาข้อดีข้อเสียในเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งทั้งสองสภาคือสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภาได้ตั้งคณะกรรมาธิการ กมธ.เพื่อศึกษาข้อดีและข้อเสียของ MOU จึงต้องรอผลการศึกษาดังกล่าวก่อน เพื่อให้มีการตัดสินใจที่ถูกต้อง นายอนุทินได้ตอบตัวเองว่าถ้าผลการศึกษาออกมาเป็นไปในทางบวกกับประเทศไทย ก็อาจจะไม่ต้องทำประชามติเพื่อยกเลิก MOU แต่ต้องรอผลการศึกษาก่อนแล้ว ค่อยมาพิจารณาใหม่อีกครั้ง นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็ได้มีความคิดเห็นว่าการที่รัฐบาลเลือกใช้ประชามติแทนกลไกของรัฐสภาไม่ได้เป็นเรื่องที่สมควร จึงต้องมีการชี้แจงให้ชัดเจนว่าเรื่องแบบใดใช้กลไกของรัฐสภาและเรื่องแบบใดที่ต้องทำประชามติ เพราะถ้าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำประชามติเพื่อตัดสินใจ นายพิธาได้กล่าวว่าการประชุมลับเกิดขึ้น เพราะเรื่องนี้มีวิธีการแก้ไขปัญหาได้หลายสัดส่วน และการทำให้ประชาชนได้รับความเข้าใจหลายสัดส่วน จึงควรที่จะเบาไปหาหนักไม่ใช่เริ่มต้นที่การทำประชามติเลย แต่เมื่อถามถึงความกังขาว่าอาจจะเป็นการเปิดเผยความลับของประเทศให้กัมพูชารู้ ก็ได้รับคำตอบจากนายพิธาเพียงว่า เพราะเหตุนี้จึงมีการประชุมลับ ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยอีกด้วย และนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่ควรให้ความสนใจและติดตามข่าวสารให้มากกว่านี้ เพราะมันเป็นเรื่องที่มีผลต่อประเทศไทย และการเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศ คำถามที่เหลือคือคุณคิดอย่างไรกับการทำงานของรัฐบาลในเรื่องนี้ คุณสนใจในการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อการทำงานของรัฐบาลในเรื่องนี้หรือไม่ มาถามและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ